ทำไมชาวยิวถึงได้รับการขนานนามว่าเป็นกลุ่มคนที่ฉลาดที่สุดในโลก วันนี้ผมจะเอาวิธีการเลี้ยงลูกแบบยิวมาฝากกันครับ Bob's Talk สวัสดีครับ ผมบ๊อบณัฐีโกศลพิสิทธิ์นะครับจากเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกริซลี่ วันนี้จะมีตัวอย่างการเลี้ยงลูกแบบยิวมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ซึ่งแตกต่างจากการเลี้ยงลูกแบบไทย หรือแบบเอเชีย อย่างที่เราเข้าใจกันค่อนข้างมากครับ เรื่องราวนี้เป็นวิถีชีวิตของครอบครัวหนึ่งนะครับ ซึ่งภรรยาเป็นชาวจีน ส่วนสามีเป็นชาวยิว มาแต่งงานกันครับ แล้วก็มาปักหลักถิ่นฐานอยู่ที่ประเทศจีน แน่นอนครับวิถีชีวิตของไทยหรือของจีนคล้ายกันนะครับ นั่นคือการเลี้ยงดูลูกแบบเต็มที่ครับ พ่อแม่ทำงานอย่างหนักครับเพื่อส่งเสียให้ลูกได้ร่ำได้เรียน เพราะส่วนใหญ่ชาวเอเชียเราเชื่อกันว่าการที่ลูกได้เรียนสูงๆนั้นจะช่วยทำให้ชีวิตเขาสบายขึ้น และครอบครัวนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ลูกไม่ต้องทำอะไรเลย มีหน้าที่คือตั้งใจเรียนเพียงอย่างเดียว แต่แล้วครอบครัวนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ต้องย้ายกลับไปอยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะครับ และผู้เป็นสามีก็เกิดเสียชีวิตลง ดังนั้นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เป็นชาวจีนก็เลยต้องเลี้ยงลูกอยู่ในดินแดนอิสราเอล ซึ่งแม่ชาวจีนรายนี้ก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำครับ โดยการขายปอเปี๊ยะทอด แล้วก็เป็นแหล่งรายได้ที่จะส่งเสียลูกเรียน มีพ่อแม่ชาวยิวครับมาตำหนิแม่คนนี้ว่าคุณเลี้ยงลูกภาษาอะไร ทำไมปล่อยให้ลูกไม่ช่วยเหลืออะไรเลย ซึ่งมันขัดแย้งกับวิถีการเลี้ยงลูกแบบยิวคุณแม่ชาวจีนรายนี้ก็เพิ่งมาถึงบางอ้อนะครับว่าการเลี้ยงลูกแบบยิวนั้นคือให้ลูกรับผิดชอบในทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถทำได้ โดยที่ความรับผิดชอบเหล่านั้น ชาวยิวเขาจะประเมินขึ้นมาเป็นมูลค่า หรือว่าเป็นเงินทองที่จะตอบแทนไปอย่างลูกๆครับ แม่คนนี้ปรับเปลี่ยนวิธีการคิดในการเลี้ยงลูกมาเป็นการเลี้ยงลูกแบบยิวขึ้นมา และทำให้ลูกทั้งสามคนรับผิดชอบในหน้าที่ แน่นอนครับก็มีลูกสามคนเรียนโรงเรียนเดียวกัน พี่ชายคนโต พี่ชายคนที่สองและน้องสาวคนสุดท้องนะครับ น้องสาวคนเล็กนั้นเอาปอเปี๊ยะที่คุณแม่ทอดขายนั้นเอาไปขายให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียน คุณแม่ขายราคาต้นทุนเจ็ดบาท เขาก็ไปขายให้กับเพื่อนๆสิบบาท และนั่นก็คือรายได้สำหรับน้องสาวคนเล็กครับ ส่วนพี่ชายคนที่สองเลือกที่จะไปขายปอเปี๊ยะที่ยังไม่ได้ทอดให้กับโรงอาหารแทน แต่โรงอาหารสั่งซื้อเขาทุกวันวันละหนึ่งร้อยชิ้น เพื่อที่จะได้ขายให้กับเด็กที่อยู่ในโรงเรียน ลูกชายคนที่สองได้กำไรชิ้นละหนึ่งบาทเท่านั้น แต่นี่คือรายได้ที่เขาสามารถสร้างได้แทบจะไม่ต้องลงทุนใดๆเลยครับ ลูกชายคนโตเปิดชมรมเรียนรู้เมืองจีนครับ เพราะว่ามีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตที่ประเทศจีน และก็เป็นสิ่งที่ชาวยิวนั้นให้ความสนใจ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวชีวิตในเมืองจีนทุกวันครับซึ่งค่าตั๋วนั้นก็ไม่ได้แพงนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ลูกชายคนโตเขาได้แบ่งปอเปี๊ยะชิ้นใหญ่ของแม่ให้กลายมาเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นขนมให้กับคนที่เข้ามาชม ทำให้กำไรของพี่ชายคนโตต่อชิ้นนั้นสูงมากกว่าน้องสาวคนสุดท้องซะอีก ตอนเย็นกลับมาลูกทั้งสามก็กลับมาช่วยงานแม่ครับ ซึ่งก็เป็นการลดภาระให้กับคุณแม่ และครอบครัวก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขด้วย และนี่คือวิธีการเลี้ยงลูกแบบชาวยิวครับ ที่เขาไม่ได้มองนะครับว่าการที่เด็กจะมีหน้าที่รับผิดชอบนั้น ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระพ่อแม่เพียงอย่างเดียว แต่นี่คือการฝึกวินัย ฝึกความรับผิดชอบ และเป็นการหารายได้อีกทางหนึ่ง แล้วก็มีเงินมีทองขึ้นมาในการเลี้ยงดูตัวเอง และด้วยเหตุนี้แหละครับทำให้ชาวยิวนั้นได้รับการขนานนามว่าเป็นกลุ่มคนที่ มีความฉลาดมากที่สุดในโลก พอได้ฟังเรื่องราวแบบนี้พ่อม้าน้ำก็เลยกลับมาที่บ้านครับและมาตั้งว่ากิจกรรมไหนที่ลูกๆสามารถแบ่งเบาภาระคนในบ้านได้ แล้วก็ตั้งค่าตอบแทนในการทำหน้าที่เหล่านั้น เป็นเงินไม่มากหรอกครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือลูกๆจะได้มีเงินเก็บจะเอาไปใช้จ่ายในสิ่งไหนก็ตาม ก็สามารถทำได้ในความต้องการของพวกเขา โดยที่พ่อและแม่อย่างเรานั้นจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเงินก้อนนี้เลย และผมเชื่อนะครับว่าการฝึกความรับผิดชอบแบบนี้ เด็กจะมีมุมมองความคิดที่อยากจะเพิ่มความรับผิดชอบในหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่ เพราะเขาจะได้รายได้เพิ่มมากขึ้น และนี่คงเป็นการดีไม่น้อยนะครับที่พ่อแม่อย่างเราไม่จำเป็นจะต้องไปบ่นไปสั่ง เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาจะได้ประโยชน์ด้วยตัวเขาเองแบบทันทีทันใดครับ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่พ่อม้าน้ำนำมาฝากนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแฟนๆพ่อม้าน้ำและแม่หมีกริซลี่นั้นจะได้ประโยชน์และน่าจะเอาไปปรับใช้ในครอบครัวกันบ้างนะครับ รับรองว่าคุณจะมีความสุขกับความรับผิดชอบของลูกได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมแชร์ไปถึงกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนที่เรารู้จักนะครับ เพื่อจะได้ส่งมอบประโยชน์นี้ให้กับพวกเขากันต่อไป และถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนมีคอมเมนต์ดีๆนะครับอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวการเลี้ยงลูกหรือว่าประสบการณ์ใดๆก็ตามนะครับสามารถเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกท่านจะมาร่วมสร้างสังคมดีๆไปพร้อมกับพ่อม้าน้ำและแม่หมีกริซลี่นะครับ